หลังจากที่เราเช็คเอาท์จาก PP Villa Resort แล้วนะคะ สัมภาระของเราก็จะมีพนักงานนำไปส่งที่ท่าเรือต้นไทรค่ะ ส่วนพวกเราก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ ชมบรรยากาศ ระหว่าง PP Villa Resort ไปจนกระทั่งถึงท่าเรือต้นไทรนะคะ ตามพวกเราไปค่ะ เราเดินมาเรื่อยๆนะคะ ตามระหว่างทางเดินเราก็จะผ่านร้านอาหาร ร้านขายอาหารเครื่องดื่ม หรือว่ารีสอร์ทต่างๆนะคะ อย่างร้านนี้เนี่ยพวกเรามาทานอาหารค่ำ ก็ดีค่ะ เขามีดนตรีสดด้วยนะคะ แล้วก็อาหารทะเลสดๆตรงนี้ให้เลือกรับประทานได้ วิวทิวทัศน์เขาก็ดีค่ะ วิวทะเลนะคะ เราเดินมาจาก PP Villa Resort นะคะ เดินตรงมาเรื่อยๆค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสามแยกนะคะ ถ้าเลี้ยวขวาก็เดินไปโน่นละค่ะ ลงชายหาดอีกด้านหนึ่ง ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปที่ท่าเรือต้นไทรนะคะ แล้วก็ร้านนี้เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่เลยค่ะ ขายเครื่องดื่มต่างๆ ของใช้ของขบเคี้ยวต่างๆ มีทั้งนำเข้าจากต่างประเทศด้วยนะคะ อยู่มุมนี้แหละค่ะ เนี่ยนะคะ เราเดินมาเรื่อยๆค่ะ เนี่ยตามจุดต่างๆ ในระหว่างทางเดินเราก็จะเห็น เรือนำเที่ยวที่บริษัทนำเที่ยวเขาโฆษณาแล้วก็เขารอรับ ลูกค้าหรือนักท่องเที่ยวเพื่อไปเที่ยวชมหมู่เกาะพีพี ไปดำน้ำไปว่ายน้ำอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนร้านอาหารต่างๆ ก็เริ่มเปิดให้บริการละตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ ชมวิวด้านนี้นะคะ เช้านี้ท้องฟ้าไม่ค่อยแจ่มใสเท่าไรค่ะ มีเมฆแล้วก็ท้องฟ้าขมุกขมัว ฝนลงมาพรำๆสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็หายไปแล้วค่ะ ตอนนี้ ฝนหยุดตกแล้ว การเดินทางการท่องเที่ยวก็ดำเนินไปตามปกติค่ะ เราเดินมาเรื่อยๆค่ะ จุดนี้จะขึ้นเนินนิดหน่อยนะคะ มันมีต้นไม้เยอะขนาดใหญ่เลย ไม่รู้ต้นอะไรนะคะ เดินขึ้นมาเรื่อยๆ ซ้ายมือเราก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ PP Island แต่มองไปด้านโน้นก็เป็นท่าเรือค่ะ เรือเต็มไปหมดเลย เห็นไหมคะ เรือหางยาว เรือสปีดโบ๊ท แล้วก็มองไปโน้นมีเรือใหญ่ด้วยนะคะ เรือเฟอร์รี่ โอ้เยอะมากนะคะ ชมวิวไปด้านนี้ เดินลงไปเรื่อยๆนะคะ เท่าที่เราเดินดูเกาะพีพีนี่นะคะเราจะสังเกตเห็นป้ายห้ามจอดหรือขับขี่รถทุกชนิดบนทางเท้านะคะฝ่าฝืนปรับไม่เกิน 5,000 บาทโอเคค่ะเขาจะมีป้ายแล้วก็เราสังเกตนะคะว่าเนี่ยทางเดินตลอดเลยตั้งแต่เราอยู่บนเกาะพีพีมาเที่ยวตรงเนี้ยหลายวันแล้วนะคะมานอนที่นี่2 คืนคือมา3 วัน 2 คืนนะคะ เราก็ไม่เห็นใครขี่มอเตอร์ไซค์ บนถนนหรือบนทางเดินแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คืออาจจะเป็นข้อห้ามของเขาที่นี่ค่ะโอ้ดูบรรยากาศด้านนี้นะคะ มองไปค่ะเป็นหาดทราย คือมีเรือหางยาวจอดรอนักท่องเที่ยวจอดรอผู้โดยสารอยู่นะคะ เนี่ย ใครอยากนั่งชิงช้าแกว่งไปมาเพลิดเพลินเจริญใจตรงนี้ก็ทำได้นะคะ นู่น โอ้บรรยากาศดีค่ะเดินมาช่วงเช้าๆนะคะก็มีร้านอาหารที่เขาขายเป็นอาหารเช้าด้วยก็เปิดรอรับนักท่องเที่ยว รอรับแขกที่จะมารับประทานอาหารเช้านะคะ หรือบางร้านเขาก็จะเป็น ของรีสอร์ทของที่พักอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้แขกที่มาพักโรงแรมมารับประทานอาหารเช้าด้วยนะคะส่วนร้านอาหารทั่วไปเนี่ย บางส่วนบางร้านก็เตรียมตัวจะเปิดละนะคะ รอนักท่องเที่ยวรอแขกจะมารับประทานอาหารนะคะบนเกาะพีพีนะคะมีต้นไม้ใหญ่หลากหลายนี่ค่ะ ใครที่อยู่ใกล้ที่เป็นเจ้าของเขาก็ต้องดูแล ต้องตัดกิ่งลงบ้างนี่ค่ะเดี๋ยวเขาทำ เราเดินมาเรื่อยๆนะคะเริ่มต้นจาก พีพีวิลล่ารีสอร์ทนี่ค่ะเดินมาเรื่อยๆ ตรงนี้ ก็มีร้านสะดวกซื้อมีร้านแมคโดนัลด์แล้วก็มีเบอร์เกอร์คิงนะคะตรงจุดนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นทางแยกคล้ายๆกับสามแยกเลยค่ะ ถ้ามองไปด้านโน้น เห็นไหมคะตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือต้นไทร ที่นักท่องเที่ยวทุกคนถ้ามาเกาะพีพีนะคะมาขึ้นฝั่งที่ท่าเรือต้นไทรก็จะมาจุดนี้แหละค่ะ เห็นไหมคะ ท่าเรือเกาะพีพีค่ะ สังกัดกรมการขนส่งทางน้ำและพาณิชย์นาวีกระทรวงคมนาคมนะคะตรงนี้เป็นท่าเรือเกาะพีพีนะคะหรือที่เรียกว่าท่าเรือต้นไทร ท่าเรือเกาะพีพีนี้สังกัดกรมการขนส่งทางน้ำและพาณิชย์นาวีกระทรวงคมนาคมนะคะ ค่ะเป็นสะพานทอดยาวลงไป ที่เรือ นะคะ ทอดยาวลงไปเลยคนที่จะไปขึ้นเรือก็เดินไปนี่แหละค่ะ เดินตามสะพานลงไปนะคะ แล้วก็ตรงนี้เขาจะมี คำแนะนำนะคะห้ามนำรถเข็นเข้าช่องทางเดินห้ามขี่รถจักรยานห้ามตกปลาห้ามดื่มสุราห้ามทิ้งก้นบุหรี่ ห้ามนั่งอะไรเนี่ย <laughs> มองไม่เห็นเลยค่ะอ๋อห้ามนั่งบนราวสะพานนะคะตรงจุดที่เป็นท่าเรือต้นไทรนะคะหรือท่าเรือเกาะพีพี มีเรือหางยาว จอดรอนักเดินทางนักท่องเที่ยวอยู่บริเวณนี้ก็เยอะนะคะทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาของสะพานด้านโน้นเช่นเดียวกันนะคะ ด้านหน้าเราก็เป็นเรือใหญ่เรือเฟอร์รี่ข้ามไปยังกระบี่แล้วก็ภูเก็ตนะคะ ดูค่ะตอนนี้เราจะเดินไปที่ท่าเรือนะคะ พนักงานส่งกระเป๋าจากพีพีวิลล่ารีสอร์ท เขานัดพวกเราว่าเจอกัน 8:30 นที่หน้าร้านแมคโดนัลล์นะคะ ตอนนี้เขาก็มาถึงเรียบร้อยค่ะเจอที่หน้าร้านแมคโดนัลล์นะคะมาส่งเรียบร้อยค่ะสัมภาระของพวกเราอันนี้ไปรับกระเป๋าค่ะตอนนี้พนักงานจากพีพีวิลล่ารีสอร์ทนู่นค่ะเสื้อโปโลสีเขียวๆนู่นค่ะ เขาเข็นกระเป๋าเข็นสัมภาระของแขกที่จะขึ้นเรือเฟอร์รี่ ไปที่ภูเก็ตนะคะนำมาส่งค่ะ นู่นเราก็เดินตามเขาไปนะคะ บรรยากาศเช้านี้อากาศดีค่ะไม่มีแดดนะคะแต่ฟ้าก็ครึ้ม ไม่รู้ฝนจะตกลงมาอีกเมื่อไหร่ตอนไหนนะคะ เลยค่ะ ตอนนี้พวกเราเห็นที่จะต้องพูดคำว่า bye bye เกาะพีพีแล้วนะคะตอนนี้จะเดินไปขึ้นเรือเฟอร์รี่กลับขึ้นฝั่งที่ภูเก็ตแล้วค่ะ ไปตามพวกเราไปนะคะตรงนี้เป็นจุดเก็บ ค่าบริการผ่านเข้าอุทยานแห่งชาตินะคะ มีชาวไทยชาวต่างชาติราคาก็แตกต่างกันไป เราเดินมาเรื่อยๆนะคะ มาค่ะ ถึงจุดนี้ มารับสัมภาระของพวกเราค่ะ พนักงานน่ารักมากค่ะ รีสอร์ทนี้ก็บริการดีมากนะคะขอบคุณมากค่ะ พีพีวิลล่ารีสอร์ทนะคะ ไปค่ะโอกาสหน้าเจอกันนะคะไปค่ะตอนนี้เราไปขึ้นเรือไปค่ะ ไปขึ้นเรือแล้วค่ะ ไป พีพีไปภูเก็ตเที่ยว9 โมงมาตรงจุดนี้นะคะมีโต๊ะต้อนรับผู้โดยสารของบริษัทเรือต่างๆนะคะตอนนี้บริการดีมากให้คำแนะนำดีมากค่ะขอบคุณมากนะคะ bye bye เกาะพีพีแล้วค่ะ นะคะ ไป เดินไปขึ้นเรือเขาบอกว่าเรือลำสุดท้ายเลยนะคะของ PP Cruiser ค่ะท่าเรือเกาะ PP นะคะวันนี้เราจะต้องกลับแล้วเราจะต้อง bye bye เกาะ PP แล้วนะคะ ไปค่ะเดินไปขึ้นเรือกัน ท่าเรือโดยสารนะคะ ขึ้นเรือลำสุดท้ายเลยนะคะอันนี้ Royal Jet Cruiser สวัสดีค่ะ เรือลำนี้แหละนะคะที่พวกเราจะนั่งจากท่าเรือเกาะพีพีไปที่ท่าเรือรัศดา ภูเก็ตนะคะเที่ยวเวลา 9 นาฬิกาค่ะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ทางขึ้นเรืออยู่ด้านหลัง นี่ค่ะ ว้าวบรรยากาศดีค่ะไม่มีแดดร้อนเลยแต่ท้องฟ้าก็ครึ้มๆนะคะ เดินมาที่เรือ เขาบอกว่าจำนวนผู้โดยสาร 270 คน คนประจำเรือ 5 คน รวม 275 คนนะคะสำหรับเรือลำใหญ่ลำนี้นะคะ เราเดินมาที่เรือนะคะตอนนี้ เก็บสัมภาระเราก่อน ดูนะคะว่าเอาสัมภาระไปเก็บตรงไหน เดินลงไปดูนะคะ แล้วเข้ามาชั้นล่างตรงเนี้ยเป็นห้องแอร์ เราเดินเข้ามานะคะห้องนี้ โอ้ที่นั่งเยอะแยะมากมาย แล้วก็ถ้าจะเก็บสัมภาระนะคะเก็บกระเป๋า เอาลงไปข้างล่างตรงนี้นะคะแล้วข้างล่างก็มีที่นั่งด้วยเป็นห้องเก็บสัมภาระเก็บกระเป๋าด้วยอยู่ชั้นล่างลงไปนะคะใครอยากนั่งตรงไหนก็เลือกที่นั่งได้ตามสบายนะคะเราเดินขึ้นมาชั้นดาดฟ้าของเรือนะคะ อันนี้เป็นที่นั่งด้านนอกโล่งใครอยากอาบแดดอยากนั่งก็นั่งได้นะคะแต่วันนี้ดีหน่อยไม่มีแดดดูท้องฟ้าค่ะ ไม่โปร่งเท่าไหร่มีเมฆครึ้มๆนะคะ มองไป เมฆครึ้มนะคะลมก็พัดโชยมา ด้านโน้น ที่บนเรือนะคะชั้นนี้ห้องด้านในตรงนี้ไม่เปิดนะคะ จะเปิดโล่งเฉพาะที่นั่งที่เป็นเก้าอี้ให้ผู้คนได้นั่งกัน แล้วก็เดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ระเบียง เรือนะคะชั้นที่3ของเรือนะคะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ ดูด้านนี้ว่าเขาจะมีอะไรเดินมาทางด้านหัวเรือค่ะ อุ้ยฝั่งนี้ มีอะไรให้ชมบ้าง เขาไม่มีที่นั่งนะคะ เป็นที่โล่งเฉยๆ ตอนนี้เรือเฟอร์รี่คันที่พวกเราจะนั่ง กลับไปที่ภูเก็ตนะคะ ก็เริ่มเคลื่อนออกจากที่จอดเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ถอยหลังแล้วนะคะ ว้าว ดูค่ะ ถอยออกมาแล้วนะคะ ถอยออกมาแล้วค่ะ นี่นะคะ ถอยไปเรื่อยๆ ค่อยๆถอยออกไปนะคะ หลังว่างค่ะ หลังว่าง ถอยเลยนะคะ ส่วนเรือเฟอร์รี่ลำอื่นๆ ไม่รู้เขาจะไปไหนกันบ้าง แต่เขาจอดเทียบท่าอยู่ตรงนั้นนะคะ แต่พวกเราเนี่ยเริ่มถอยออกมาแล้วค่ะ จะเดินทางแล้วนะคะ อีกไม่ช้าเราก็จะกล่าวคำว่า bye bye เกาะพีพีแล้วนะคะ ถ้ามีโอกาสได้เจอกันใหม่นะคะ bye bye ค่ะ